อายุทุกคนเลยนะครับ มันก็ต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับแต่ถ้าตรงนี้ยังไม่ไหวตัวเลขและสองสถานการณ์นี้ทำให้การที่เตรียมวางแผนเอาไว้เราเตรียมรับการระบาด
นะครับท่านสนั่น พงษ์อักษร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
นะครับ14 วันเพราะฉะนั้นเนี่ย4 วันร้อยแล้วก็คงต้องเตรียมเตียงไว้
เชิญนะครับได้เยี่ยมชมนะครับโรงพยาบาลสนามจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งที่2ของเรา ในโซนนะครับ เลิก
ป้องกันเต็มที่กับป้องกันบางส่วนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้อง ผู้ป่วย
สั่งงานเนาะ
ครับผมก็จะเป็น มอนิเตอร์ที่เป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็นี่ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจะพูดคุยกับผู้ป่วยก็จะแบ่งเป็นห้องชายกับห้องหญิงนะครับก็จะไปชั้นนอก ก็จะเต็มห้องแล้ว
นี่ก็เป็นที่เจ้าหน้าที่ห้องพักเจ้าหน้าที่ ใครเป็นลมมาพักห้องนี้ ครับผม ก็จะเนรมิตให้เสร็จภายใน2
ที่เหลือเพราะอีกอันนึงคือห้องน้ำ
สอดเอง
วัดความดันเองวัดไข้เองนะคะ
ช่วย พยาบาล
ทุกแผนก
เพิ่งมาถึง ครับผม ประธานจัดการ
อันนี้
ไม่ใช้บ่อยๆ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ได้ยินชัดไหมครับ
ทางนี้ชัดเจนครับ
เห็นผมไหม
เห็นครับ
ดีมากเลยระบบดีมากครับ
นั้นจะมีรถอยู่คันหนึ่งนะคะนำมาจะมาจอดตรงนี้เราเห็นแล้วรถจะมาแล้วเราเห็นแล้ว เราก็ พี่ไก่อยู่ตรงนี้นะ เสร็จ ที่หนู ถือมาหนูจะมีฟอกกี้
หลังจากที่เราเปิดแล้วเนี่ย หลังจากนี้ต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ย 3-4 วัน 5 วันข้างหน้าจำนวนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อลดลงลดลงลดลงนะครับขอให้ลดลงเรื่อยๆแล้วกัน ก็จนเข้าสู่สถานการณ์ปกติในที่สุดนะครับแล้วเราก็จะขอให้มีวัคซีนมาเพิ่มมาฉีดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็จะฉีดวัคซีนจนครบตามจำนวนที่กำหนด 60-50% ของจำนวนประชากรอะไรเราก็จะฉีดให้ครบนะครับ ทาง ท่านนายแพทย์สาธารณสุขแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ตอนนี้เหนื่อยนะครับเห็นใจเลย เหนื่อยมากๆเลย ทางส่วนราชการต่างๆนะครับพร้อมทั้ง องค์กร หรือว่าภาคเอกชนภาคประชาชนทั้งหมดเนี่ย พวกเราร่วมกันเป็นกำลังใจให้นะครับที่จะได้ร่วมกันในการที่จะ บริการผู้ป่วยผู้ติดเชื้อทั้งหลายนะครับก็ขอให้กำลังใจกับท่านให้ปฏิบัติหน้าที่ให้รุ่งเรืองไปด้วยดีนะครับมีอะไรที่จะให้พวกผมได้ให้ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยท่าน บอกเลยแจ้งมาเลยยินดีที่จะช่วยเหลือทุกประการนะครับเห็นใจในยามนี้ ใครที่จะน่าเห็นใจยิ่งไปกว่าแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์คงไม่มีอีกแล้วนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในความที่ ทุกท่านได้ดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยดีมาจนถึงณวันนี้นะครับก็ขอให้ยังคงความคึกคักคึกคักไว้เหมือนเดิมนะครับเอาณขณะนี้ก็คิดว่าคงจะพร้อมแล้วก็ขอเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่2ของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราณบัดนี้ครับ